หกลัคนาราศีครับที่มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จจากการริเริ่มสิ่งใหม่โปรเจกต์ใหม่นะครับ ในเดือนมกราคมนี้นะครับปีหกแปดเนี่ยเป็น เดือนแรกของปีเนาะมกราคมเป็นจังหวะดีนะครับของการริเริ่มสิ่งใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณเคยทำผิดพลาดมาแล้วแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับริเริ่มนะสิ่งใหม่นะครับสร้างความทรงจำใหม่ๆหรือจะเป็นโปรเจกต์นะครับบางอย่างนะที่คุณคิดไว้นานและยังไม่เคยทำนะครับแล้วก็อยากจะริเริ่มอยากจะนะเริ่มต้นนะครับทำใหม่ริเริ่มสิ่งใหม่เลยนะครับใหม่ถอดด้ามเลยในปีหกแปดนี้นะครับหรือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่คุณอาจจะแบบอ่ะงานที่เคยทำมาแล้วนะครับเมื่อนานมาก่อนนานมาแล้วอย่างเงี้ยครับอยากจะหวนกลับมาทำใหม่นะครับหรือจะเป็นสิ่งที่คุณ create ขึ้นมาใหม่เลยไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยมีโอกาสจะริเริ่มในเดือนมกราคมนี้นะครับเป็นจังหวะที่ดีด้วยนะครับนะมีอยู่ด้วยกันหกราศีหรือว่าหกลัคนาราศีนะครับราศีแรกนะอยากจะพูดถึงนะครับก็คือราศีเมษเลยนะครับราศีเมษนะครับ ดาวที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆคือดาวอาทิตย์นะครับครึ่งเดือนแรกสถิตเป็น เทวีโชคนะครับสวยงามมากๆนะครับก็การริเริ่มสิ่งใหม่ก็จะมีคนช่วยเหลือนะครับมีคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่อายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่าเรา จะเป็นคนที่อ่อนในเรื่องของนะครับสถานะนะครับหรือว่ามีสถานะที่สูงกว่าเรานะมีโอกาสที่จะมีคนช่วยแล้วการริเริ่มสิ่งใหม่เนี่ยนะครับจะสามารถ ทำได้ดีนะครับแล้วก็เห็นผลเนี่ยนะจับต้องได้นะครับเห็นเนื้อเห็นหนังเลยนะครับเห็นหน้าเห็นหลังเลยนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วยาวไปถึงช่วงกุมภามีนาเลยนะครับนะสามเดือนเลยนะครับสำหรับราศีเมษเนี่ยสามารถเดินโปรเจกต์ได้นะครับแบบยาวๆรับรองว่าปังนะครับนะเห็นเห็นเห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างแน่นอนนะครับราศีเมษนะครับราศีต่อมาครับก็คือราศีกุมนะครับราศีกุมเนี่ยนะครับโปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ๆนะครับสามารถที่จะริเริ่มได้นะครับในเดือนมกราคมนี้ จะเห็นนะลู่ทางที่ดีจะเป็นรูปเป็นร่างจะวางแผนได้ แต่หลังจากมกราคมไปอาจจะมีช่วงแผ่นเสียงตกร่องอยู่นิดนึง <laughs> อาจจะเป็นช่วงสะดุดนะครับสะดุดตกท้องช้างนิดนึงนะครับอาจจะเป็นช่วงแบบกุมภาอะไรแบบนี้นะครับแล้วคุณก็สามารถที่จะกลับมาใหม่ได้ในเดือนมีนาคมเขาเรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> นะครับเออจะเป็นอย่างนี้นะราศีกุมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวทายว่าจะดีจะปังนะพอเข้าสู่ช่วงกุมภาไปเอ้ยมันช่วงแผ่นเสียงตกร่องเนี่ยเดี๋ยวคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นจะปังเลยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะนั้นต้องบอกนะจังหวะจะโคนกันนิดนึงเพราะนั้นมกราเดินหน้าเต็มที่กุมภา drop ลงนิดนึงมีนากลับมาใหม่นะครับนี่คือราศีกุมนะครับ ต่อมาเนี่ยราศีมิถุนครับราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนเนี่ยสิ่งใหม่ๆเนี่ยสามารถดำเนินนะครับสามารถริเริ่มได้นะครับช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมนะครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมเนี่ยอยากจะทำอะไรลุยนะครับเต็มที่เลยนะครับอุปสรรคมีไหมอุปสรรคมีแต่น้อยนะครับมันสามารถที่จะมีคนช่วยเหลือสามารถมีลู่ทางมองเห็นช่องทางต่างๆในการแก้ไขปัญหาได้นะครับมันจะมีช่องมันจะมีรูให้ไป <laughs> นะใช้คำว่าช่องกันแล้วกันนะมันจะมีช่องทางให้ไปนะสำหรับมิถุนนะครับมิถุนเองเนี่ยนะในช่วง ที่ทำได้เนี่ยก็ทำได้ตลอดนะครับทั้งเดือนมกราคมนะครับแล้วก็คาบเกี่ยวไปถึงกุมภาพันธ์มีนาคมเลยนะครับสามารถริเริ่มสิ่งใหม่ได้นะครับนะก็ ช่วง สี่ สาม สี่ เดือนแรกของปีหกแปดนะถ้าใครฟังดวงรายปีมาแล้วสำหรับมิถุนนะ ช่วง สามสี่ เดือนแรกนะอาจจะเป็นช่วงที่คุณปรับเปลี่ยนแล้วก็ริเริ่มมันอาจจะมีความเหนื่อยความเครียดนิดนึงนะครับมันจะมีความเครียดวิตกกังวลคิดเยอะนิดนึงนะครับแต่นะเมื่อย่างเข้าสู่ช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นไงฮะชาวราศีมิถุนนะฮะเราคุยกันไปแล้วใช่ไหมเออในดวงรายเดือนนะครับย่างเข้าสู่ช่วงเดือนพฤษภาคมนั่นคือฟ้าเปิดของแท้เลยนะของแท้ของแท้ของแท้ <laughs> ฟ้าเปิดของแท้เลยเขาเรียกว่าฟ้ามีตานะครับสิ่งที่เราเหนื่อยสิ่งที่เราทำสิ่งอะไรที่เราเนี่ยก่อร่างสร้างตัวมันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างและดวงชะตาคุณตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีหกแปดนะครับดวงจะเฮงดังปังรวยยาวๆต่อเนื่องห้าปีนะเป็นไงฟังแล้วแบบ ฮึกเหิมใช่ไหม <laughs> แต่ช่วงไงช่วง สามสี่ เดือนแรกของมกราเออของปีหกแปดเนี่ย หัวจะระเบิด <laughs> จะมีเรื่องให้คิดเยอะหน่อยนะครับเพราะนั้นอดทนหน่อยนะครับฟ้าหลังฝนงดงามเสมอนะครับนี่คือมิถุนนะครับราศีต่อมาครับที่มีเกณฑ์ริเริ่มสิ่งใหม่นะครับแล้วเฮงๆปังๆนะครับก็คือราศีสิงห์ราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์เนี่ยนะครับดาวประจำตัวของคุณนะเป็นเทวีโชคนะครับครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมทำอะไรก็ทำได้ริเริ่มได้ราบรื่นนะครับการติดต่อประสานงานอะไรต่างๆสามารถทำได้สำเร็จนะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ รู้สึกว่าเฮ้ยต้องปรับแก้อันนี้ยังไม่โอเคอันนี้มีตำหนินิดนึงอันนี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์แต่มันไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะครับชาวราศีสิงห์สามารถบริหารจัดการสามารถใช้ความทะเยอทะยานความมุทะลุของตัวเองนะครับที่จะดึงดันพุ่งทะยานขึ้นไปได้นะครับเพราะราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงนะครับใจคอเด็ดเดี่ยวนะครับนะถึงแม้จะติดใจร้อนไปบ้างนะ <laughs> แต่ใจคอเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นทะเยอทะยานนะคิดจะทำสิ่งใดแล้วเนี่ยคนมาขวางมาห้ามยากนะครับนะต้องทำให้สำเร็จนะครับคุณก็ใช้คุณสมบัติตรงนี้แหละในการทำให้มันสำเร็จนะครับแต่นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลัง ของเดือนมกราคมไปถึงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีปัญหาและอุปสรรคเยอะพอสมควรนะครับมันจะมีสิ่งที่ท้าทายคุณอาจจะต้องทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัดหรือว่าไม่เคยเจอมาก่อนเป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาหรือเจอคนที่เป็นปัญหานะครับเจอกระดูกบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดาแต่นะครับมันก็ไม่เหลือบ่ากว่าแรงคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาผ่านไปได้ทีละ step ทีละ step แต่มันจะเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นทีละ step ทีละเล็กทีละน้อยมันไม่ใช่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบโอ้ปุ้งนะครับเหมือนคุณลงทุนไปวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันงอกเงยเลยเนี่ยไม่ใช่นะครับราศีสิงห์จะเป็นลักษณะที่ว่าคุณลงทุนไปหรือคุณดำเนินการอะไรไปบางอย่างแล้วคุณเฝ้ารอการเติบโตของมันนะครับเฝ้ามองนะครับมันค่อยๆผลิดอกออกผลมันค่อยๆเรียนรู้ไปทีละ step ทีละ step นะครับจะทำให้คุณเก่งขึ้นแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะครับคาบเกี่ยวไปถึงเดือนมีนาคมอันนี้บอกเลยราศีสิงห์นี่โอ้โหโดดเด่นสุดยอด <laughs> นะครับมันจะมีช่วงจังหวะของเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าถ้าจะเริ่มก็เริ่มได้เลยในเดือนมกราคมนี้นะครับ ราศีต่อมาครับนะที่ถือว่าเฮง ดังนะปังรวยจากการริเริ่มสิ่งใหม่นะครับก็คือราศีพิจิกครับเออราศีพิจิกนะครับนี่เป็นราศีที่ห้าแล้วนะเออราศีพิจิกเนี่ยนะครับ สามารถริเริ่มสิ่งใหม่ได้นะครับอะไรที่คุณ plan เอาไว้นะครับจริงๆเนี่ยคุณมีเกณฑ์เริ่มสิ่งใหม่มาตั้งแต่ปีหกเจ็ดแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับช่วงนี้คุณสามารถต่อยอดได้สามารถริเริ่มใน detail เล็กๆน้อยๆเช่นถ้าคุณมีการเปิดธุรกิจใหม่หรือนำสินค้าอะไรเข้ามาใหม่หรือว่าได้งานใหม่ในช่วงปีหกเจ็ดที่ผ่านมาในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็เป็นจังหวะที่คุณอาจจะเสริมเพิ่มเติมนะครับหาวิธีการใหม่ๆหา connection ใหม่ๆนะครับไปพูดคุยกับคนใหม่ๆนะครับเพื่อที่เรานั้นนะช่วยผลักดันเราแล้วก็ต่อยอดงานที่เราทำได้ถ้าเรามีการทำการค้าการขายสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทำธุรกิจนะครับแนะนำให้ลองเปิดตลาดกลุ่มใหม่ๆดูนะครับไปลองแพลตฟอร์มใหม่ๆหรือลองสินค้าใหม่ๆต่อยอดจากสิ่งที่เราทำนะแต่ว่าในวิธีการที่ใหม่นะให้มันมีสิ่งใหม่อยู่ในสิ่งเดิมนะครับ ราศีพิจิกจะต้องเป็นตรงนี้นะครับแล้วเรื่องคู่ค้านะครับหาคู่ค้าใหม่ๆได้หามีการเซ็นสัญญาใหม่ๆนะในเรื่องของการงานการค้าการขาย product ใหม่ๆจะช่วยส่งเสริมนะได้อย่างดีเยี่ยมเลยสำหรับพิจิกนะครับ และราศีต่อมาราศี สุดท้ายนะครับที่โดดเด่นในเรื่องการริเริ่มสิ่งใหม่นั่นคือราศีและลัคนาราศีมังกรนะครับมังกรนี่โดดเด่นเลย คุณมีเกณฑ์ที่จะริเริ่มสิ่งใหม่นะครับแล้วมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินใช้ทุนทรัพย์เนี่ยลงทุนไปกับสิ่งใหม่เนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องแบบลงทุนเฮ้ยเสริมเพิ่มเติมถ้าคุณทำธุรกิจนะครับคุณมีโอกาสที่จะไปลงทุนเพิ่มเอา product สิ่งนั้นสิ่งนี้เอามาเพิ่มเอามาขายเพิ่มหรือลงทุนในการยิง ad นะครับแพลตฟอร์มใหม่ๆนะยิง ad ซื้อโฆษณานะครับนะต้องมีการลงทุนอ่าต้องมีการลงทุนไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับหรือบางคนอ่ะมีทำโรงงานเปิดโรงงานคุณจะต้องมีการซื้อสินค้าใหม่แล้วก็ซื้อวัตถุดิบใหม่ๆหรือมีการซื้อเครื่องจักรนะเพิ่มนะขยับขยายนะครับเพื่อที่จะเพิ่มกำลังการผลิตนะครับให้ธุรกิจของคุณนั้นมี volume ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับนะมีลักษณะการลงทุนเข้ามานะครับราศีมังกรเนี่ย สามารถเริ่ม นะในการริเริ่มใหม่ๆหรือลงทุนเพิ่มเนี่ยสามารถเริ่มหลังวันที่ สิบสี่ มกราคมอ่านะฮะนี่เขามีจังหวะของเขานะอ่าเริ่มในเดือนมกราคมนี่แหละทำได้นะครับใครที่แบบจะเริ่มธุรกิจใหม่จะลงทุนนะของใหม่ๆเริ่มงานใหม่นะ จังหวะดาวที่โดดเด่นนะครับจะได้เริ่มหลังวันที่สิบสี่มกราคมนะครับแล้วสามารถที่จะทำต่อเนื่องได้แบบ ยาวๆไปเลยนะยาวๆไปเลยประมาณสักห้าเดือนอ่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีเลย ห้าหก เดือนนี่หกเอ่อยาวไปถึงน่าจะประมาณ หกเจ็ด เดือนด้วยซ้ำไปเออ หกเจ็ด เดือนนะครับ ถึงจะมีจังหวะที่แบบเหมือนสะดุดตกท้องช้างนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับสามารถลุยได้ยาวๆเลยแต่ขออย่างเดียวเริ่มในช่วงหลังวันที่สิบสี่จะเป็น timing ที่ดีที่สุดส่งเสริมให้คุณทำงานง่ายที่สุดนะครับเออนะก็ประมาณนี้นี่คือราศีมังกรนะครับสรุปแล้วนะครับราศีที่โดดเด่นในการริเริ่มสิ่งใหม่โปรเจกต์ใหม่จะเฮงดังปังรวยกับสิ่งใหม่ๆนะครับนะประกอบไปด้วยหกราศีนะครับก็คือราศีเมษราศีมิถุนราศีสิงห์ราศีพิจิกราศีมังกรและราศีกุมนะครับทั้งหมดหกราศีหรือว่าหกลัคนาราศี นะครับการดูดวงนะครับดูไว้เพื่อไม่ประมาทดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นะครับให้คุณเนี่ยสามารถมีข้อมูลนะครับที่เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการทำงานทำธุรกิจหรือดำเนินการใดๆก็ตามนะครับการแก้เคล็ดแก้ดวงต่างๆนานานะครับคุณไปหาเอาเองก็ได้ ตามความสบายใจของแต่ละบุคคลแต่ต้องยึดถือว่าห้ามเดือดร้อนตัวเองห้ามเดือดร้อนคนอื่นนะครับแล้วก็ให้มัน make sense นะเป็นไปตามที่ควรจะเป็นนะครับทำเพื่อความสบายใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับอยู่ที่สองมือทำนะการต่อยอดของเราในเมื่อเราดูรู้ดวงแล้วดวงเป็นแผนที่แล้วนะครับเราก็ลองทำตามนั้นส่วนที่เหลือจะสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่ ความสามารถของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับเอาละครับขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกท่านนะครับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ